ซีดีธรรมบรรยายชุด ทุกวันสำคัญชวนกันเจริญธรรม โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่ 8 เลิกพูดเสียทีเกิดมาใช้กรรม ธรรมกถาเมื่อวันอาสาฬหบูชา วันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2552
ก็ยังมีเรื่องขอแทรกอีกเรื่องหนึ่งก็ขอ ช้าไว้นิดหนึ่งเรื่องหลักปฏิบัติชาวพุทธ คืออาตมา ขอประทานอภัยเถอะต้องพูดถึงตัวเองนิดหนึ่งไม่ได้ลง มาร่วมพิธีในทำบุญ ประจำปีในวันสำคัญเนี่ย ตลอดมาเริ่มปีนี้เพิ่งครั้งแรกเลย ตั้งแต่ต้นปีไม่ว่ามาฆบูชาสงกรานต์วิสาขบูชาไม่ได้ลงทั้งนั้น นี่มาลงวันเนี้ย ก็มีเรื่องค้างติดใจอยู่ อย่างวิสาขบูชาก็อยากจะพูดสักเรื่องหนึ่งเนี่ย แล้วก็ไม่ได้พูดเลยถือโอกาสเอามา พูด เรื่องที่ค้างไว้ซะด้วยเรื่องอะไร คือได้เห็นในหมู่ชาวพุทธเนี่ยมีการพูดอันหนึ่ง พูดกันมานานแล้วก็ยังพูดกันอยู่ หลายคนชอบพูดว่าที่เราเกิดมาเนี่ยเกิดมาเพื่อใช้หนี้กรรม คำเนี้ย ไม่ดีเลย ไม่ถูก ไม่ควรพูด แล้วพูดกันมากถือว่าเป็นความเข้าใจผิดต่อหลักพระพุทธศาสนา ก็เลยค้างใจมากต้องมาพูดสักทีวันนี้เลยทั้งๆที่นิมนต์ให้พูดหลักปฏิบัติชาวพุทธก็ต้องขอพูดเรื่องนี้ก่อน เรื่องอะไรเกิดมาใช้หนี้กรรม คนเขาทำชั่วร้ายไปฆ่าคนไปขโมยของถูกจับไปติดคุกอย่างนั้นเราเรียกว่า ใช้หนี้กรรมชดใช้กรรมใช้กรรมใช้หนี้กรรมก็อันเดียวกันแหละ พอไปได้ ที่จริงก็ยังไม่ถูกแต่เอาละยังดีกว่าหรือไม่งั้นก็เอา มองไกลไปใช่ว่าทำชั่วมากทำบาปเยอะไปตกนรก อย่างนั้นสิไปใช้หนี้กรรมใช่ไหมยังพอฟังได้ แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ว่ามาใช้หนี้กรรมเรื่องอะไร ทำกรรมชั่วร้ายอะไรมานักหนาเกิดมาทั้งชีวิตมาใช้หนี้กรรม พุทธศาสนานี่ท่านบอกไว้เลยบอกการเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นโอกาสพิเศษที่หาได้ยากอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้านั้นถึงกับตรัสไว้มากมายและพุทธพจน์ก็มีกิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นี้เป็นสิ่งที่หาได้ยาก คือเป็นโอกาสพิเศษนั่นเองการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย อ้าว แม้แต่เทวดาท่านเล่าไว้ในพระไตรปิฎกนะ พวกเทวดาเนี่ยจะมีเทวดาสักองค์หนึ่งจุติ จุติเทวดานะจุติไม่ใช่ไปเกิดนะภาษาไทยก็เพี้ยนอีกแล้วภาษาไทยว่าจุติว่าไปเกิดซะนี่ จุติเพราะตายมีที่ไหนจุติเพราะเกิดจุติเพราะเคลื่อนเพราะย้ายจากภพหนึ่งไปภพหนึ่งจุติก็คือตาย นี่เทวดาจะย้ายภพก็คือตายนั่นเองอะ เทวดาพวกเพื่อนเทวดาทั้งหลายก็จะให้กำลังใจอวยชัยให้พรขอให้ท่านไปเกิดในสุคตินะเพราะงั้น แล้วอ้าวก็สวรรค์ก็เป็นสุคติไม่ใช่เหรอแล้วทำไม บอกเทวดาบอกให้ไปเกิดในสุคติสุคติของเทวดาหมายถึงมาเกิดเป็นมนุษย์ เนี่ยให้โยมจำไว้เลยนะหลักการเลย เกิดเป็นมนุษย์ดีกว่าเกิดเป็นเทวดาก็ได้ ถ้ารู้จักใช้โอกาส เพราะเป็นเทวดานี่มีจุดอ่อนหลายอย่างพระพุทธเจ้าตรัสไว้ข้อดีของเทวดามีนั่น1 2 3 4 5ข้อเสียของเทวดาที่แพ้มนุษย์1 2 3 4 5คือมีดีคนละอย่างมีเสียคนละอย่าง แต่ไอ้ข้อดีของมนุษย์นี่มันดีที่ว่าเช่นมนุษย์มีสติดีกว่า ทำไมเทวดานี่ก็หลงเพลินแกมีความสุขคนที่มีความสุขมากในมีทางหลงเพลินและขาดสติ เขามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีเครื่องเตือนสติเยอะ มีทุกข์มีภัยมีอันตรายเตือนใจให้ไม่ประมาท แล้วเลยกลายเป็นว่าถ้ารู้จักใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เนี่ยจะพัฒนาตัวได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นโอกาสยิ่งใหญ่ถ้ารู้จักใช้โอกาสนั้น ทีนี้พระพุทธเจ้าก็เลย ตรัสย้ำเรื่องนี้ เรื่องการเกิดเป็นมนุษย์ที่สำคัญ เพราะว่ามนุษย์นี่มีความพิเศษอะไรคุณสมบัติที่พิเศษของมนุษย์คืออะไรข้อดีของมนุษย์ อย่าไปพูดกันเรื่อยเปื่อยว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ ไม่มีหลักเลยพูดไปได้ไงเป็นหลักประเสริฐยังไงนะ มนุษย์มีดีตรงไหนประเสริฐตรงไหน ท่านบอกไว้เลยมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ นี่สิตรงเนี้ยคุณสมบัติของมนุษย์เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ ฝึกแล้วเอาดียังไงก็ได้จะให้ประเสริฐเลิศยังไงก็ได้ แต่สัตว์ชนิดอื่นเนี่ยมันฝึกได้น้อยมันฝึกแทบไม่ได้แล้วมันอยู่ในสัญชาตญาณ นี่มนุษย์นี่ฝึกให้ดีให้เลิศให้ประเสริฐให้เป็นมหาบุรุษให้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นได้หมด ก็เลยเป็นโอกาสดีถ้าเรารู้จัก ใช้โอกาสนั้นก็จะพัฒนาชีวิตเนี่ยให้เจริญงอกงามจนเป็นผู้ประเสริฐเลิศแท้จริง นะเมื่อเป็นสัตว์ที่ฝึกได้และจะดีได้ประเสริฐเลิศได้ก็ต้องฝึกเพราะฉะนั้นฉันจะตามด้วยคำว่าฝึกได้แล้วต้องฝึก ถ้าฝึกแล้วประเสริฐถ้าไม่ฝึกหาประเสริฐไม่ ถ้าไม่ฝึกแล้วร้ายยิ่งกว่าสัตว์ชนิดอื่นด้วยนะ ต้องฝึกเท่านั้นจึงจะเลิศประเสริฐฉะนั้นข้อดีของมนุษย์อยู่ที่ฝึกได้นี่เอง นะพระพุทธเจ้าจึงย้ำนักตรงนี้ แล้วก็ให้มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยฝึกได้ ทีนี้เมื่อ มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วมันก็กลายเป็นโอกาสอย่างนี้จะทำไง เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นพระโพธิสัตว์ก็เกิดมาเพื่อบำเพ็ญบารมีสิ จะทำความดีอันยิ่งใหญ่ใช่ไหม ช่วย ให้ตัวเองก็พัฒนาเป็นพระพุทธเจ้าช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ อ้าวถ้าเกิดมาเป็นคนทั่วไปก็เป็นโอกาส ที่จะมาสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นถ้าพูดภาษาอภิธรรมก็เจริญในกามาวจรกุศลจากกุศลธรรมดาเป็นมหากุศลเจริญขึ้นไปเป็นรูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลโลกุตตรกุศลก็ได้เจริญขึ้นไปพัฒนาไป หรือเจริญขึ้นไปเป็นภูมิชั้นจากกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิโลกุตตรภูมิเป็นได้หมดเลยในมนุษย์โลกเนี่ยโลกอื่นเป็นได้ไหมเป็นไม่ได้อย่างมนุษย์มนุษย์นี่เป็นได้ทุกภูมิเลย เพราะนั้นเป็นโอกาสพิเศษเลย เพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์นี้ต้องรีบใช้โอกาสให้ดีที่สุด แล้วจะไปมัวติดใช้หนี้กรรมทีนี้ใช้หนี้เสร็จแล้วทำไง เกิดมาเพื่อใช้หนี้กรรมพอใช้หนี้กรรมเสร็จก็นอนซึม ใช่ไหม ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นอนซึมนอนหงอย ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรสิ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องถือโอกาสใช้ประโยชน์เกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยไอ้ส่วนไหนที่มันบกพร่องเสียเป็นบาปมาแล้วแก้ไข ละเลิกมันเจริญกุศลทำให้ดียิ่งขึ้น สร้างชีวิตพัฒนาชีวิตของตัวเองให้เจริญงอกงามช่วยเหลือสังคมทำสังคมให้เจริญงอกงามช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เกื้อกูลโลกทำสังคมให้ดีไปด้วย อย่างนี้แหละจึงจะสมกับการที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ นี่ก็เลยบอกก็อยากจะให้เลิกพูดกันสักทีแล้วเกิดมาใช้หนี้กรรมเนี่ยนะ ให้เกิดมาเพื่อจะได้บำเพ็ญบารมีหรืออะไรก็ว่าแล้วไป คือแล้วแต่จะพูดเพื่อได้สร้างกุศลสร้างความดีพัฒนาชีวิตทำให้ชีวิตเจริญงอกงามขึ้นไป จะก้าวจากปุถุชนไปเป็นกัลยาณชนเป็นอริยชนเป็นพระอรหันต์เป็นอะไรก็ว่าไปสิ ก็ทางนั้นแหละท่านสอนไว้ก็มีแต่ให้ก้าวหน้าไปมีที่ไหนท่านให้มานั่งนอนใช้หนี้กรรมอยู่ ขอย้ำว่าเลิกพูดกันสักที ไอ้เรื่องเกิดมาใช้หนี้กรรมเนี่ย อันนี้ ก็แปลว่าในหมู่ชาวพุทธเนี่ยมีความเข้าใจผิดแบบนี้เยอะ เพราะอะไรเพราะความชุดเนี่ยขาดหลัก ไม่รู้เข้าใจหลักพระศาสนาของตนเอง แล้วนอกจากไม่รู้เข้าใจแล้วก็ไม่ปฏิบัติอาตมาถึงได้คิดมานานแล้ว 20-30 ปีแล้วหมู่ชาวพุทธนี่เลื่อนลอยเคว้งคว้างเหมือนกับจะเป็นชาวพุทธนี่เป็นอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้จะกินเหล้าเสเพยังไงก็บอกฉันเป็นชาวพุทธ จะทำอะไรก็เป็นชาวพุทธได้หมด ทำไมเป็นชาวพุทธมันไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไรบ้างเลยหรือ นี่มาเมื่อ 4-5 ปีมานี้ขอเล่าแทรกอีกนิดหนึ่ง วันหนึ่งก็ ดูเหมือนจะได้ยินวิทยุอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ เขาก็อ่านข่าวบอกว่าเกิดมีต้นไม้ประหลาดขึ้นมาต้นหนึ่ง แต่ว่าไอ้ที่ที่เกิดต้นไม้ประหลาดต้นนี้มันอยู่ในเขตของญาติโยมต่างศาสนา นี่ก็ปรากฏว่า มีคนเนี่ยไปขูดเลขขอหวย หนังสือพิมพ์ก็ไปสัมภาษณ์ ญาติโยมที่เป็นเจ้าถิ่นซึ่งเป็นญาติโยมชาวศาสนาอื่น ญาติโยมนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ย มีคนมาขูดเลขขอหวยกันเรียกพวกชาวพุทธน่ะมาขูดเลขขอหวยกันเขาว่างั้น เอาจริงของเขาไหมก็เพราะชาวพุทธไม่มีหลักอะไรนี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่าอย่างนั้นน่ะเพราะเนี่ย ที่ต้นไม้ประหลาดเนี่ยมีพวกชาวพุทธเนี่ยมาขูดเลขขอหวยกัน พวกเราไม่เอาหรอกนะเขาก็บอกงั้นเลย เอาก็จริงของเขานะต้องอนุโมทนาเนี่ยเตือนสติชาวพุทธเลยเห็นไหม นี่ก็เป็นหลักฐานที่แสดงว่าชาวพุทธเนี่ย ไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไรเลยอยู่กันเลื่อนลอย อย่างนี้ไปไม่รอดหรอก สมัยก่อนยังดีบ้างสมัยก่อนเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องมี ว่ามีรักษาศีลฟังธรรมมีหลักของความเป็นอุบาสกอุบาสิกาเรียกว่าอุบาสกธรรมเป็นต้น ต่อมาเลือนไปเลือนไปก็เหลือแต่ศีลห้าก็ยังดีเอาแล้วรักษาศีลห้าก็ยังพอไหว แต่ต่อมาศีลห้าก็เหลือรูปแบบเป็นพิธีไปเท่านั้นเองใช่ไหม ไม่มีสาระอะไรเลยศีลห้ารับกันไปหมด ตกลงชาวพุทธนี่ไม่มีอะไรเลย มีแต่รูปแบบเหลือประเพณีประเพณีเขามีไว้สำหรับรักษาสาระเป็นรูปแบบรักษาเนื้อตอนนี้เนื้อมันหายกลายเป็นว่าไอ้ขวดที่เคยใส่น้ำ หวานหรือใส่น้ำอะไรที่มันเป็นเครื่องดื่มน้ำปานะหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ขวดนั้น มันเป็นรูปแบบที่เคยใส่สาระ เคยใส่น้ำที่ไว้รับประทานดื่มหรือว่าน้ำปานะอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้สาระ ที่บรรจุในขวดมันเปลี่ยนไป กลายไปว่าไอ้ขวดนั้นแทนที่จะรักษาน้ำปานะก็เป็นขวดบรรจุเหล้าไปซะเนี่ยอย่างนี้มันก็หมดรูปแบบประเพณีที่ รักษาสาระไม่ถูกมันกลายไปว่าเอาเนื้อหาอื่นมายัดใส่เข้าไปแทน อย่างนี้ก็อันตรายมาก เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องมาคิดกันให้หนักอ้าวไปไปมามาอาตมาพูดเรื่องใช้หนี้กรรมก็โยงมาหาหลักปฏิบัติของชาวพุทธเลย นะเอาแล้วตอนนี้ก็เลยเป็นเหตุว่า เนี่ยมันนึกว่าชาวพุทธมันต้องมีหลักปฏิบัติเดิมท่านมีแล้วเราลืมไปเองเราเนี่ยเลือนลางหายไป ก็ควรจะมีหลักปฏิบัติชาวพุทธแล้วควรจะมียังไงดีล่ะ นี่หลักปฏิบัติชาวพุทธก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้มีหลายข้อ ข้อหนึ่งเลยก็คือว่า เราเนี่ยเป็นมนุษย์ทุกคน และความเป็นมนุษย์อยู่ที่ไหน คุณสมบัติของมนุษย์ ความดีพิเศษอะไร มีอยู่ที่ไหนก็บอกไปแล้วเมื่อกี้บอกว่าอยู่ที่ความเป็นสัตว์ที่ฝึกได้นั่นเอง ทีนี้จับจุดนี้ได้ก็เอาสิ ฝึกหัดไปฝึกฝนพัฒนาชีวิตไปก็คำว่าฝึกเนี่ยภาษาพระเรียกว่าสิกขา สิกขาเราใช้ภาษาสันสกฤตก็มาในรูปว่าศึกษา เราก็แปลกันว่าเรียนรู้ ฝึกหัดพัฒนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ในคำว่าศึกษาทั้งสิ้นเพราะชีวิตคนเราเกิดมาก็ต้องฝึกแล้ว ฝึกเดินฝึกพูด ฝึกกินดื่มฝึกทุกอย่างจะทำอะไรให้เป็นก็ต้องฝึกต้องหัดทั้งนั้นนะ นี้ถ้าเราจะทำอะไรให้เป็นแล้วก็ฝึกเรื่อยไปมันก็ไม่รู้จักจบมันก็เป็นเรื่อยไปเหมือนกันถ้าหยุดฝึกเมื่อไหร่ก็ได้แค่นั้น เพราะฉะนั้นเป็นมนุษย์เนี่ยจะเอาดีได้ในการฝึกในการหัดพัฒนาชีวิตเรียนรู้ไปชีวิตนี้เป็นชีวิตแห่งการเรียนรู้เป็นการชีวิตแห่งการฝึกการหัดการพัฒนาเรื่อยไปไม่รู้จักจบ ทางพุทธศาสนาถือหลักเนี่ยบอกว่า จบการศึกษาต่อเมื่อเป็นพระอรหันต์ท่านเรียกว่าอาเสขะผู้ที่จบการศึกษาไม่ต้องศึกษาตราบใดยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ต้องศึกษากันเรื่อยไปชื่อก็บอกชัดอยู่แล้วชีวิตของชาวพุทธนั้นก็ต้องเป็นนักศึกษา ตลอดชีวิตไม่ใช่ตลอดชีวิตตลอดจนกว่าจะบรรลุนิพพาน ก็ต้องศึกษากันเรื่อยไปทีนี้เมื่อ เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องศึกษาต้องฝึกหัดต้องพัฒนาเราก็มาใช้หลักนี้ก็ตั้งจิตสำนึกขึ้นมาเพราะฉะนั้นชาวพุทธจะต้องถือหลักการเนี่ยก็คือมีหลักการของการที่ถือว่า มนุษย์จะเอาดีได้ในการฝึกเป็นสัตว์ที่เลิศประเสริฐได้ในการฝึกหัดสร้างจิตสำนึกในการศึกษาหรือจิตสำนึกในการฝึกตนขึ้นมาไว้ ต้องเรียนรู้ต้องฝึกหัดพัฒนาชีวิตกันเรื่อยไป อันนี้ว่าเอาแล้วเราฝึกหัดพัฒนาชีวิตกันไปเนี่ย แล้ว เราจะมีแนวทางปฏิบัติอย่างไรจะฝึกจะหัดจะพัฒนาอย่างไรแล้วมีจุดหมายอย่างไรอยู่ที่ไหน อะไรต่างๆตอนนี้เราได้หลักกว้างๆว่าเอาละเราเป็นมนุษย์จะต้องฝึกต้องหัด นี่แหละตอนนี้มันจะมาถึงหลักพระรัตนตรัยเรามีพระรัตนตรัยไว้ทำไม ก็เพราะเราเป็นมนุษย์ที่ต้องฝึกต้องหัดต้องพัฒนาชีวิตจะดีได้ในการฝึกหัดเรียนรู้ศึกษาพัฒนาเนี่ยถ้าจึงมีพระรัตนตรัยมาให้ เริ่มต้นก็คือว่าเพื่อให้คุณมี จุดหมาย หรือจะเอาในแง่แบบอย่างก็ได้ ก็เอาผู้ที่ เป็นมนุษย์อย่างเรามาแล้ว แล้วก็ได้ฝึกหัดพัฒนาฝึกตนจนกระทั่งสมบูรณ์ไปแล้ว มาเป็นต้นแบบให้ แล้วเราก็จะได้แนวทางแบบอย่าง แล้วก็เป็นสื่อไปถึงความหมายของการฝึกตน เป็นสื่อถึงจุดหมายของการฝึกตน เป็นเครื่องชี้ทางให้เห็นวิธีการฝึกตน เป็นเครื่องให้กำลังใจในการฝึกตนด้วย แล้วก็เลยมีพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็น องค์ชูเลย เป็นที่เชิดชูขึ้นมา นี่เป็นต้นแบบให้เราแล้ว เราได้แบบอย่าง เป็นผู้ชี้ทาง นำทางในการฝึกฝนพัฒนาชีวิตในการศึกษาในการเจริญไตรศึกษาศีลสมาธิปัญญาต่อไป ก็เลยเกิดเรื่องพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นอันดับ ที่หนึ่งในพระรัตนตรัยสำหรับมนุษย์เรามนุษย์นี่คือตัวเราแล้วนะ แต่ว่าต้องรู้จักตัวเราก่อน เมื่อกี้รู้จักตัวเราแล้ว ต่อมาทีนี้ก็ได้หลักและหลักที่หนึ่งก็คือได้พระพุทธเจ้า ในได้พระพุทธเจ้ามาก็พระพุทธเจ้า ทรงฝึกฝนพัฒนาพระองค์จนประเสริฐเลิศสูงสุดอย่างนี้เป็นเรียกว่าเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ได้อย่างนี้เพราะอะไร อ้าวก็เพราะพระองค์เนี่ยปฏิบัติถูกต้องทำตรงตามความจริง เช่นหลักเหตุปัจจัยเป็นต้นทำเหตุปัจจัยที่ถูกต้องก็พัฒนาพระองค์ได้ พระองค์ก็ชี้ไปเธอจะ พัฒนาไปสู่จุดหมายให้ได้อย่างฉันเนี่ยนะ ฉันจะบอกให้ พระองค์ก็ชี้ไปที่ หลักความจริงที่มีอยู่ตามธรรมดาธรรมชาติ เช่นหลักความเป็นเหตุเป็นปัจจัยของสิ่งทั้งหลาย ก็คือธรรมะ เรียกสั้นๆ พระพุทธเจ้าก็ชี้ไปที่ธรรม เธอต้องเข้าถึงธรรมะ ต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริงของธรรมชาติของเหตุปัจจัยของธรรมดาของมันนั่นแหละ แล้วเธอก็ถึงเอง อย่างน้อยก็เอาธรรมะ ความจริงความถูกต้องดีงามเนี่ยมาเป็นเกณฑ์เป็นมาตรฐานในสังคมของพวกคุณเอง ชีวิตของเราจะต้องตั้งธรรมะ เป็นเกณฑ์เป็นมาตรฐานเป็นตัวตัดสิน สังคมก็เช่นเดียวกัน นั้นนี้เราจึงตั้งหลักธรรมาธิปไตยขึ้นมา ก็สังคมเดี๋ยวนี้แค่เป็นประชาธิปไตยก็เป็นไม่ได้ก็เพราะขาดธรรมาธิปไตย จะเป็นประชาธิปไตยได้อยู่ได้จริง มันก็ต้องมีธรรมะเป็นใหญ่ ต้องเอาหลักความจริงความถูกต้องความดีงามเป็นเกณฑ์ตัดสิน ถ้าเอาธรรมะ ความจริงความถูกต้องการก้าวไปในความดีงามยิ่งขึ้น เป็นเกณฑ์ตัดสินคุณอยู่ได้ ชีวิตคุณก็เจริญก้าวหน้าได้ สังคมก็ดีงามได้ เราลงว่าเอาธรรมะมาตั้งเป็นเกณฑ์ตัดสิน แล้วก็เอาธรรมะนี่ มาศึกษาเรียนรู้เข้าใจเข้าถึงความจริงของธรรมดาธรรมชาติ เข้าใจถึงเหตุปัจจัยทำเหตุปัจจัยถูกต้องเจริญก้าวหน้าพัฒนาชีวิตพัฒนาสังคมกันไป นี่แหละพระพุทธเจ้าก็ชี้ไปที่ธรรมะ แล้วคุณทำอย่างนี้ก็จะได้อย่างฉันเหมือนกัน ก็ธรรมะก็มาแล้ว อ้าวธรรมะมาแล้วทีนี้อ้าวเราก็มนุษย์คนหนึ่งแล้ว คนอื่นมีเยอะแยะคนอื่นก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแล้วเป็นสัตว์ทั้งหลายเหมือนกัน พวกนั้นก็เหมือนกัน ถ้าจะให้ถูกต้องก็จะต้องพัฒนาชีวิตต้องเจริญงอกงามในศีลสมาธิปัญญาก้าวหน้าไปเช่นเดียวกัน อย่างนั้นเราก็ไม่มองแต่ตัวเองแล้วก็เราอยู่ร่วมกันเป็นสังคมมนุษย์ทุกคนจะต้อง ทำอย่างนี้แหละเป็นสัตว์ที่ต้องฝึกต้องพัฒนาต้องเจริญก้าวหน้าต้องไปให้ถึงความเป็นพุทธะต้องรู้ธรรมะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องธรรมะด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็มาบอกมาชี้แจงมาชวนกันให้รู้เข้าใจธรรมะปฏิบัติให้ถูกธรรมะ แล้วก็กลายเป็นว่าเราก็สร้างสังคมที่ดีงามที่มนุษย์เนี่ยมาเกื้อกูลช่วยเหลือกันร่วมมือกันร่วมแรงกันเดินหน้าไป ในการปฏิบัติตามธรรมะ ทั้งเราก็สร้างสังคมที่ดีด้วย ที่จะเอื้อ กลับมาเกื้อกูลเกื้อหนุนเราในการที่จะปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้นถ้าสังคมแวดล้อมมันไม่ดี มันก็กลายเป็นอุปสรรคเราจะปฏิบัติจะเดินหน้าไปในธรรมก็ไปไม่ได้เพราะนั้นก็เลยมีหน้าที่ว่าหนึ่งเราได้อาศัยมนุษย์ที่เขาก้าวไปก่อนเนี่ยมาเกื้อหนุนเราพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อยู่มาจนถึงบัดนี้คนที่จะเอาหลักความจริงธรรมะมาสั่งสอนแนะนำเราก็คือท่านที่ก้าวไปก่อนเราแล้วที่เราเรียกว่าพระสงฆ์ก็มารักษาคำสอนพระพุทธเจ้าไว้เอาความรู้ความเข้าใจในธรรมะนั้นมาแนะนำสั่งสอนเรา เราก็นับถือแล้วเราเองก็จะต้องสร้างตัวพัฒนาตัวให้เข้าเป็นส่วนร่วมในสังฆะนั้นด้วย ถ้าเป็นภิกษุสังฆะภิกขุณีสังฆะก็ไปบวชถ้าไม่งั้นก็เป็นอริยสังฆะก็พัฒนาตัวเองให้เป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ไม่บวชก็อยู่ในสังฆะได้ แต่ว่ารวมแล้วก็คือเรามีหน้าที่ที่จะต้องพัฒนาตัวเข้าไปเป็นส่วนร่วมในสังฆะแล้วใช้ประโยชน์จากสังฆะนั้นก็คือท่านที่ก้าวไปเราจะเห็นว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยสังคมมนุษย์แม้แต่สังคมที่ดีเนี่ยมนุษย์ก็ก้าวไปพัฒนาไปไม่เท่ากัน เราก็จะเห็นมนุษย์ที่พัฒนาก้าวไปในระดับต่างๆเนี่ยอยู่แวดล้อมเรา เนี่ยเราก็นี่แหละสังคมที่ดีก็มีมนุษย์ที่พัฒนาไปในทางที่จะเป็นอริยะเป็นกัลยาณชนเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็ขอให้ก้าวกันไปในทำนองนี้อย่างนี้สังฆะก็เกิดขึ้นเราก็ยึดหลักสังฆะนี้จะต้องมาทำให้เป็นจริงขึ้นมาก็เกิดหลักที่เรียกว่ารัตนตรัยขึ้นมาสังคมที่ดีก็เป็นสังฆะนะเราก็ต้องเริ่มต้นสังฆะสังคมที่ดีงามตั้งแต่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยต้องชวนกัน มาทำให้เป็นสังคมที่ดีที่สุดนะทำอะไรล่ะก็ มีข้อปฏิบัติที่จะต้องมาเริ่มต้นกันจะทำยังไงจะสร้างครอบครัวบ้านของเราให้ดีให้อบอุ่นหน้าอยู่แต่อย่างน้อยทุกคนในบ้านต้องเป็นคนที่มาเกื้อกูลกันมีน้ำใจดีต่อกันปรารถนาดีต่อกันมีความสามัคคีกันร่วมแรงร่วมใจกันตั้งแต่ในครอบครัวในบ้านเป็นต้นไป แล้วก็ขยายออกไปทีนี้ก็ไปสิไปเป็น บ้านไปเป็นชุมชนไปเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นสังคมประเทศชาติ จนกระทั่งถึงโลกเนี่ยถ้าได้สังคมอย่างเงี้ยก็คือสังคมที่เจริญในแนวทางของสังฆะ มันก็จะเป็นสังคมที่ดีงามที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เราก้าวไป ตกลงได้และหลักพระรัตนตรัย อันนี้ท่านให้หลักไว้กว้างๆทีนี้ในการที่จะก้าวไปแต่ละขั้นในการกระทำกิจกรรมแต่ละอย่างละอย่างดำเนินชีวิตทุกขั้นทุกตอนทุกขณะทำยังไงก็มาถึงอีกข้อว่าการต่างๆที่จะทำนี้ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน ผลที่เราต้องการมนุษย์จะต้องการแม้แต่การพัฒนาชีวิตเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยต้องทำเหตุแล้วผลจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสร้างผลสำเร็จด้วยการกระทำของคุณ เหตุที่มนุษย์ทำให้เกิดขึ้นได้ก็คือการกระทำของตนเพราะมนุษย์มีความสามารถในการกระทำ ทำทั้งการคิดทั้งการพูดทั้งการแสดงออกทางกาย เมื่อคุณมีความสามารถอันนี้คุณก็ใช้ความสามารถในการที่เรียกว่าทำเนี่ยทั้งพูดทั้งคิดทั้งแสดงออกเนี่ย มาทำสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยที่จะให้เกิดผลที่ดีสิ เอาและนี้ก็คือว่า มาถึงหลักอันสุดท้ายที่จะต้อง อยู่กับตัวเราตลอดทุกขณะเลยก็คืออยู่กับทุกกิจกรรมและการดำเนินชีวิต ก็คือต้องสร้างผลสำเร็จให้แก่ชีวิตสร้างความเจริญก้าวหน้าแก่ชีวิตด้วยการกระทำเหตุปัจจัยที่ดีงามถูกต้อง หรือสร้างผลสำเร็จด้วยการกระทำ ไม่ใช่ลัทธิของการขอและการรอ ลัทธิขอก็คือเจ้าประคุณไปขอหวยขูดเลขที่ต้นไม้นะหรือไปอ้อนวอนเทวดาให้บันดาลอย่างนี้ลัทธิขอ ลัทธิรอก็รอโชค โชคมาเมื่อไหร่ก็เป็นเองอย่างนี้ไม่ไหว ลัทธิขอลัทธิรอนี่เรียกว่าลัทธิหวังผลดลบันดาลใช้ไม่ได้ ฉะนั้นมันขัดกับหลักพุทธศาสนาหลักพุทธศาสนาที่ว่าให้สร้างผลสำเร็จด้วยการกระทำของตนในความเพียรพยายามเอาจริงเอาจังมุ่งมั่น ท่านเรียกว่าหลักกรรม นี่แหละ เนี่ยกรรมอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เกิดมาใช้กรรมแต่เรามาเพื่อทำกรรมดียิ่งขึ้นไป ละเลิกกรรมชั่วทำกรรมดี กรรมดีที่เป็นกุศลน้อยก็ทำกรรมดีที่เป็นกุศลยิ่งขึ้นจากเป็นมหากุศลเป็นรูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลโลกุตรกุศลนั่นก้าวไปในกรรมนั่นเองแหละการที่เราสิกขา เจริญศีลสมาธิปัญญามองง่ายๆหนึ่งก็คือการทำกรรมดีให้ยิ่งขึ้นไปนั่นเองจนกระทั่งว่า หมดกรรมไปเลยการกระทำนั้นไม่เป็นกรรมอีก ฉะนั้นเรื่องเดียวกันเรื่องกรรมเนี่ยก็คือในที่สุดคุณเป็นมนุษย์ใช่ไหมคุณต้องฝึกตนเอง คุณต้องฝึกตนเองถ้าพูดสั้นๆก็คือต้องศึกษาต้องศึกขา ศึกขาแล้วคุณก็จะเจริญขึ้นในศีลสมาธิปัญญาที่พูดอย่างรวบรัด แล้วคุณเจริญในสิกขาศีลสมาธิปัญญาได้ยังไงคุณก็ทำกรรมดีสินะตั้งแต่คิดตั้งแต่เล่าเรียนศึกษาเนี่ยเป็นกรรมทั้งนั้น แล้วก็พูดต่ออะไรต่ออะไร ทำกรรมดีกันขึ้นไปคุณก็พัฒนาเจริญขึ้นไปจนกระทั่งมาเข้าหลักก็มีพระรัตนตรัยเป็นหลักนำทางให้แก่เรา เราก็เจริญก้าวหน้าไปจนกระทั่งเป็นพุทธะได้ตนเองถ้าไม่เป็นสัมมาสัมพุทธะก็เป็น ปัจเจกพุทธะถ้าไม่เป็นปัจเจกพุทธะก็เป็นอนุพุทธะพระอรหันตุทุกองค์ก็เป็นอนุพุทธะถึงนั้นถ้าไม่เป็นอนุพุทธะ อนุโลมให้เป็นสุตตพุทธะเป็นพุทธะโดยความรู้ได้เรียนรู้ได้ศึกษามีความเข้าใจและใช้ได้ นี่แหละอาตมาก็เลยมาเข้าหลักชาวพุทธตรงนี้ ตกลงที่พูดมาเนี่ยมีหลักสำคัญอยู่5ข้อ คงจำได้นะ หลักที่หนึ่งก็คือหลักของความเป็นมนุษย์เรื่องตัวเอง ว่าเราต้องมีจิตสำนึก ในการฝึกตนหรือในการศึกษาก็แล้วแต่ในการเรียนรู้ฝึกศึกษาพัฒนาตนอันนี้ต้องสร้างจิตสำนึกขึ้นมาเด็กทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะพ่อแม่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สร้างจิตสำนึกนี้ให้แก่ลูกได้นั่นคือความสำเร็จไม่ต้องห่วงแล้ว ลูกเจริญก้าวหน้าเล่าเรียนศึกษาสำเร็จแน่แต่ถ้าสร้างจิตสำนึกนี้ไม่ได้ยากแล้วเดี๋ยวก็ไปติดเพลินหลงโน่นหลงนี่ไป ต้องทำให้ได้ จริงไหมหนูมนุษย์เป็นสัตว์ที่ เอาดีได้ในการฝึกเป็นสัตว์ที่ฝึกได้ และจะดีเลิศประเสริฐได้ในการฝึกการศึกษาพัฒนาชีวิตนี่แหละ นั้นเราจะเป็นอะไร มีจุดหมายที่ดีตั้งไว้ไปได้ทั้งนั้นว่างั้นนะด้วยการศึกษาคือฝึกฝนพัฒนาตนเรียนรู้ไป แล้วก็มาเนี่ยเอาอาศัยพระรัตนตรัยมาเป็นหลักแล้วเราก็สร้างสังคมที่ดีขึ้นมาเกื้อหนุนให้ทุกคนเนี่ยก้าวหน้าพัฒนาชีวิตไปได้ดีสังคมที่ดีก็คือสังคมที่เอื้อต่อการพัฒนาชีวิตของแต่ละคนนั่นเองไม่ใช่เป็นสังคมที่มาฟุ้งเฟ้อลุ่มหลงมัวเมาแล้วก็บอกฉันมีความสุขไม่ใช่อย่างนั้นสังคมที่ดีก็คือสังคมที่เป็นสภาพเอื้อต่อการพัฒนาชีวิตของคนแต่ละคนให้เขาพัฒนาไปสู่การได้สิ่งที่ประเสริฐกับชีวิต นั้นเราไปมองไม่เห็นว่าสังคมดีงามคืออะไรเศรษฐกิจดีงามคืออะไรก็มองไม่ออกไปมองว่าเศรษฐกิจดีงามบรรลุจุดหมายแล้วโอ้โห มี สินค้าผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมบริโภคฟุ่มเฟือยเต็มไปหมดบำรุงบำเรอกลายเป็นลุ่มหลงมัวเมา สังคมดีกับสังคมที่ฟุ่มเฟือยอย่างนั้นหรือไม่ใช่แล้ว เศรษฐกิจดีก็คือเศรษฐกิจที่พรั่งพร้อมที่จะ เป็นปัจจัยพระท่านบอกแล้วเศรษฐกิจเป็นปัจจัยก็คือ อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยนี่เป็นปัจจัยที่อาศัยให้เราจะได้อาศัยมันมาพัฒนาชีวิตของเรา ถ้าเราไม่มีมันเราก็พัฒนาชีวิตไม่ได้ นั้นทางพระท่านเรียกว่า เศรษฐกิจเป็นปัจจัยอย่าเอาเศรษฐกิจเป็นจุดหมาย มีพระองค์หนึ่งสมัยก่อนเนี่ยท่านเป็นนักการเมืองมาก่อนมาบวชแล้วก็โอ้มาเจอ เศรษฐศาสตร์ในแนวพุทธขึ้นมาท่านขอใช้คำว่าเรียกเศรษฐศาสตร์ใหม่เรียกว่าปัจจัยศาสตร์ วิชาว่าได้ปัจจัยก็คือว่าต้องทำความพรั่งพร้อมทางวัตถุ ให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นปัจจัยเกื้อหนุนในการพัฒนามนุษย์พัฒนาสังคมให้ได้ เศรษฐกิจมันจึงจะมีความหมายไม่ใช่เศรษฐกิจด้วนๆจบในตัว แล้วก็จบลงที่ความลุ่มหลงสังคมก็ลุ่มหลงเศรษฐกิจก็เป็นเครื่องบำรุงบำเรอล่อหลอกให้สังคมนั้นจมอยู่ในความลุ่มหลงมัวเมาแล้วก็เสื่อมลงไปก็กลายเป็นสังคมโบราณที่อารยธรรมล่มสลายกันไปไม่รู้จักกี่แห่ง